เอาละครับ สวัสดีวัยรุ่นติดเกมทุกท่านนะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Into the Dead Our Darkest Days นะครับนะ เป็นตัว demo นะครับคุณผู้ชมนะ เป็นแนวเกม side scroll นะครับ เห็นบอกว่าน่าจะออกมาให้เล่นกันจริงๆเนี่ย น่าจะปีหน้าใช่ไหม แต่ขอหน่อยแล้วกันนะครับนะ เป็นแนวซอมบี้ด้วยว่ะ ไปะว่าแล้วลุยกันเลยครับ เอาว่ะ อ่า มีตัวละครให้เลือกด้วยนะครับ น่าจะเป็นเอ่อ เป็นคู่หูใช่ไหม โอ้โห ความสามารถนี่ก็ได้เรื่องเลยครับนะ เซบาสเตียนนี่เป็น gunsmith ด้วยว่ะคุณผู้ชม เออว่ะ เอาว่ะ แต่อีกคนนึงคือน่าจะเป็นเออสายแบบว่า option เยอะนิดนึงครับ โอเค เราเอาคนนี้ดีกว่าครับ เซบาสเตียนนี่น่าจะตอบโจทย์เราอย่างยิ่งครับนะ มีปืนแน่นอนแบบนี้ โอเค อ่า บ้านในนี้มีบาริเป็น barricade นะครับนะคุณผู้ชม เราเอ่อจะต้องหาบ้านใหม่นะครับนะในการออกจากตรงที่นี้ไปครับ โอเค เอาว่ามีหลอด barricade ด้วยครับนะ เออ ได้อยู่นะ เปลี่ยนตัวเล่นได้ด้วยใช่ไหม อุ้ยภาพสวยอยู่นะเนี่ย อ๋อ อันนี้คือที่เราจะต้องไปใช่ไหม เอาว่ะ โอเค อยู่กันสองคนว่ะ ตอนนี้ ขึ้นไปด้านบนสิ อุ้ยภาพสวยอยู่นะ นอนได้ใช่ปะลุยเลยไหมคุณผู้ชม ผมว่าลุยเลยดีกว่านะ มีค่าพลังความหิวความง่วงด้วยว่ะ เหมือนเกม Survivor ทั่วไปเลยนะ อุ้ย เอ้ย เราต้องซ่อม barricade ใช่ไหม หรือยังไง อ๋อ หมดแล้วว่ะ ได้แค่นั้นนะครับ เอ่อ ถ้ากด R นี่คือเวลาจะรันแบบว่านั้นเลยใช่ปะโอ้ว่ะตอนกลางคืนแล้วว่ะ โอเค แล้วเราจะไปได้เลยไหมอะ โอเค ข้ามวันอีกหนึ่งวันครับ เอาว่ะ โอเค ไปครับ เฮ้ย เป็นแนวเกมซอมบี้ที่แบบว่าเขาเรียกเลยนะคุณผู้ชม แนว side scroll น่าสนใจนะ เออ ภาพสวยด้วยครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เราต้องขับรถไปใช่ปะ เอ่อ ขอดูบ้านหลังนี้ก่อน เผื่อจะมีของ แง้ม โอ้ มีแง้มดูซอมบี้ด้วยเหรอ เฮ้ย แจ๋วว่ะ โอเค ค่อยๆเดินไปครับ ไม่รู้ว่าในห้องแต่ละห้องมีอะไร เฮ้ย โอ้ยมีตัวนึงว่ะ เข้าไปสาวต้องเข้าไปสาวแบบนี้เอ้าเดี๋ยวนะตายแล้วเหรอ เฮ้ยแต่ตัวมันขยับอยู่นะ หัวหายหรือว่าไง เฮ้ย มันไม่เห็นจริงเหรอวะ เดี๋ยวนะ ผมขอปิดประตูก่อนเผื่อมันมาเว้ยเออปิดไปก่อน เอาวะมีของให้เก็บปะ โอเคมีเนื้อมีเอ่อแครอทครับ จัดไป โอเคแล้วรถเมื่อกี้เนี่ยคือเราค้นของหรือว่าเรา เดี๋ยวนะขอไปดูที่รถก่อนคุณผู้ชม เฮ้ยมาโอ้โหกดผิดไอ้เวน โอ้ยโดนก่อนเลย นี่ สาวเข้าไปดิ โอ้วแลกกันดิครับซอมบี้บ้าบออะไรนั่งต่อยคนวะ นี่นี่ โอ้โห ไม่ล้ม ไม่ล้มเหรอนี่ โอ้โหโคตรถึก ยังถึกเลย นี่ไงสาวทีย่ำเข้าไปโอ้โหเอาวะ เหนื่อยเนี่ยถ้ามือเปล่านี่เหนื่อยเลย โอเค ผมว่า อ๋อไม่ได้ขับรถใช่ไหม ได้ดิแบบนี้ โอเค ไปครับ มา ข้างนอกไม่มีใคร เฮ้ย ด้านบนมีของแน่นอนแบบนี้ มีเปล่าเออ
Hello?
เก็บยับครับ
Is, uh...
บอกเลย
Is anyone still out there? My partner and I,
ดูสิ
we're stuck here in the police station downtown, on the top floor.
อ๋อ
We've been here for...
อ๋อเป็นเอ่อ new location ใช่ป่ะ
It feels like forever.
โอเคคุณผู้ชม
You gotta come get us, please.
อยากรู้เหมือนกันว่าเป็น demo ที่แบบว่าเล่นนานได้แค่ไหนครับปกติน่าจะไม่ถึงชั่วโมงนะ demo เนี่ย โอ้ยเรา stealth ได้ชิบหายไม่ทัน ไม่ทันก็สาวไปมีด เอากรรไกรเหรอนี่ชึกชึก ตายแล้ว โอเค อ๋อ มีแค่กรรไกรอันเดียว แต่ใช้ได้อยู่นะ โอเคไปครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช้ lockpick ดูซิมีของด้านในไหม เอาว่ามีขวาน ชอบเลยครับแบบนี้ โอเค ใช้ขวานเลยมาทีนี้เราก็ไม่กลัวอะไรแล้วครับ back to shelter เหรอ อ๋อนี่คือไปหลังบ้านเราปะ อ๋อไปหลังบ้านเราคุณผู้ชม barricade พังอีกแล้วว่ะ อ่ะโอเคใส่เข้าไป ทีนี้แล้วก็ข้ามวันครับอีกหนึ่งวัน เสร็จเรียบร้อยครับ barricade ต้องไปหาอีกไหมอ่ะ อ่ะข้ามอีกหนึ่งวัน ผมอยากไปข้างนอกมากนะตอนเนี้ย อ๋อ ต้องใส่อีกเหรอ แต่ไม้หมดแล้วไง ทางคงต้องออกแล้วล่ะ เอาวะ ตรงนี้น่าจะเป็นเอ่อร้านเครื่องเสียงครับคุณผู้ชม เฮ้ยมันมีเวิร์กช็อปครับมีโต๊ะ workbench แล้วก็ barricade แล้วก็ที่นอนด้วยนะ ต้องย้ายที่ว่ะ เอาว่ะต้องไปตรงนี้ก่อนแล้วอีกสองที่คือห้างสรรพสินค้ากับโบสถ์แน่นอนครับดูจากสัญลักษณ์แล้ว ลุย เอาว่ะ value record ครับ โอเค ปะเรามีขวาน เห็นนะ เลือดเราแบบว่าจะหมดแล้วอะ มีใครไหมวะ มีแน่นอนทรงนี้ โอเคเราจะเปิดประตูทิ้งไว้ครับเพราะข้างนอกไม่มีผีใช่ปะเอาไว้หนีครับ อ้าวคุณตำรวจ ตำรวจหรือพนักงานเฉาะเข้าไป เฉาะเข้าไปเฉาะเข้าไปเออ เอาว่ะเฮ้ยข้างบนก็มี เดี๋ยวนะดูตรงนี้ก่อนมีของไหม เฮ้ยเอาว่ะสกรูสกรู เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน มันจะไม่เห็นปะวะมันจะเห็นไหม เออไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น แล้วเราก็เข้าไปสเตลมัน อย่าเพิ่งหันมานะพ่อหนุ่ม อย่าเพิ่งหันมานะ เฉาะเข้าไป อื้อ อื้อ โอเค ห้องด้านบนตรงนี้ มีอะไรไหมนอ โอเคไม่มีครับไป เปิดไฟกดคลิกขวาโอเคมีไฟฉาย ปึ๊บ เก็บมา ประตูเปิดไว้ก่อนเพราะข้างนอกไม่มีผีแล้ว ตรงนี้ก็ไม่มี ดูให้หมดคุณผู้ชม สำรวจจนกว่าเจอทางตันนะผมบอกเลย เอาว่ะเฮ้ยมีปืน แต่เป็นเออปืนที่พังแล้วว่ะมันน่าจะรีบิวได้ใหม่นะผมว่านะ โอเค ลงล่างครับ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเหรอเอาเหรอนี่แน่นี่แน่โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยขวานแทบพังเว้ยเนย อ่า เอาอะไรออกก่อนได้ปะ เอาตะกร้าออกก่อนได้ไหม อ่า คืออยากถ้าเรากินน้ำนี่ได้ไหมวะเกมเนี้ย กินได้ปะ เลือดก็ไม่เพิ่มใช่ไหม โอเค กรรไกรนี่ทิ้งไปก่อน เอาน้ำมา โอ้ทีนี้เป็นทางข้างนอกโอเคสำรวจในบ้านต่อก่อน ตรงนี้ก็ตัน ต้องเอาเก้าอี้ออกใช่ปะ ก็คือทางเดิมที่เรามาเมื่อกี้โอเค วิกระเป๋ากระเป๋า ป่ะคุณผู้ชม เหมือนจะมีทางข้างบนด้วยใช่ไหมเออไปทางนี้เป็นทางกลับแล้วครับ เนี่ยมันจะมีข้างบนไปได้ผมว่านะ หรือยังไงวะ หมดแล้วเหรอแค่นี้นะ แสดงว่าข้างบนก็ไปไม่ได้ดิ โอเค ป่ะงั้นกลับไปที่บ้าน อ่า เจ้าหนูคนนั้น ไม่ไหวแล้วครับหิวข้าว ส่วนเราก็ง่วงนอนนะ โอ้โหนี่ต้องซ่อมบาริเคดทุกวันเลยไงวะเนี่ย ใส่เข้าไป ตัวเราง่วงแล้วครับสงสัยต้องสลับเป็นอีกตัวหนึ่งแล้ว โอเค ขึ้นไปนอนก่อน แล้วเราจะสลับเปลี่ยนเป็นเอ่ออีกตัวหนึ่งนะครับคุณผู้ชม เอาว่ะแต่หิวข้าวครับน้องคนนี้ กินได้เลยป่ะคือมันไม่สามารถต้มยำทำแกงอะไรได้แล้วอะ มันไม่มีอุปกรณ์เนี่ย กินเนื้อสดเลยหรือว่ากินแครอทดีวะ เออกินแครอทไป โอเค ใส่ไปอีกที อ้วก <laughs> เอ้ยอ้วกว่ะ โอเค ป่ะทีนี้ตาคิวของน้องคนนี้บ้าง อ๋อเดี๋ยวนะ อืม เราไปร้านนี้แล้วเราก็ต้องทำให้มันเป็นเออเป็น shelter ต่อไปใช่ป่ะ โอเคป่ะ โอเคตอนนี้ที่นี่เป็น shelter แล้วครับ โอเคมีโต๊ะปืนเว้ยคุณผู้ชม ง่วงง่วงตะลุงนี่ง่วง นอนก่อนแล้วกัน เออ นอนไป อ่ะงั้นนอนคู่เลยได้ไหมเตียงคู่มีปะ เดี๋ยวนะสำรวจก่อนแล้วกันว่าพอเราทำมาเป็นบ้านแล้วเนี่ย พื้นที่นี้โอ้โหมีผีว่ะพื้นที่นี้มีอะไรบ้างครับ นอกจากโต๊ะทำปืนใช่ไหม โอ้โหมี barricade สองฝั่งเลยวะ ไม้ไม่พอ เตียงก็นอนได้แค่คนเดียวอีก ไปที่ไหนได้ต่อบ้างเออไปโบสถ์เหรอเดี๋ยวนะ ซอมระดับซอมบี้นี่คือปานกลางนะ เฮ้ยไปร้านขายของดีกว่าคุณผู้ชม โอเคเอากระทะไปด้วย เอาไปให้หมดเลยอุปกรณ์ ไปลุยครับเดี๋ยวงานนี้ อีหนูทำเองครับ เอาว่ะ โอ้โห นี่ปีน ปีนได้เหรอ ขึ้นด้านบนเนี่ยนะ อ้าวชิบหายแล้ว เฮ้ยเหมือนมันทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเขายังไม่ตายปะวะ เฮ้ยมันไม่เห็นเราจริงๆเหรอ เวยเนย นี่กระทะหัวเข้าไป เอ้า เอ้ยออกไปโอ้โหมาอื้อเลยมาอื้อเลย นี่ตีติดขี้ เฮ้ย อะไรล่ะครับ เอาดิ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 เฮ้ยออกไปจะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเรียบร้อย ชิบหาย น้องตาย เราก็บินเดี่ยวดิอย่างนี้ <laughs> เอาว่ะจริงๆเมื่อกี้ตรงเตียงอะมันมีเอ่อจุดให้เราแบบว่าสเตลได้แต่มองไม่ทันครับคุณผู้ชม เอาว่ะ อ่าปืนเลยจัดการเลย ใส่เข้าไป แล้วก็ เห็นนะ เครื่องต้มน้ำเหรอโอ้โหต้องเก็บน็อตอีกเยอะเลยครับ โอเคข้ามวันทีหนึ่ง เริ่มหิวแล้วครับ กินเบียร์ก่อนได้ปะ โอเคเมานิดนึงครับ แล้วก็ใส่พยาบาลเข้าไป ได้ปืนยัง โอเคลงล่าง ไปครับ เราจะไปที่เดิมที่น้องคนเมื่อกี้เขาตายอ่ะ เวรจริงๆอ้าวชิบหายปืนไม่มีเหรอเมื่อกี้ เฮ้ยเราจะไปมือเปล่าไม่ได้ครับ เฮ้ยแต่เราก็ทำปืนแล้วไม่ใช่เหรอวะเมื่อกี้เนี่ย เออว่ะ เอาไม่เป็นไรลุยเลยแล้วกัน มา จริงๆมันเข้าจากข้างล่างได้ปะ ได้อยู่ปะ ถ้าเราไม่ปีนอ่ะก็ได้นี่หว่า โอ้เราหลบได้อ๋อโอเคต้องดูจุดสีขาวที่พื้นครับ เดี๋ยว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  โอเค ชิบหายแล้ว เสียงแบบว่าหลอนมาก โอ้โหอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง โอเคร้อยมันหันหลังไปก่อนแล้วเราจะสเตลมัน จัดไป เฮ้ยชิบหายไม่มีไม่มีมีดนี่หว่า หวดหน้าทีหวดหน้าทีหวดหน้าทีโอ้แลกกันดิแลกดิ แลกดิ ยำหัวเข้าไปโอ้โหมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้ว หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน โอ้โหมึงยังตาม มึงยังตามอัดมุมอัดมุมมึงยังจะตามอีกเนาะ เอา เอาแลกคนละหมัดคนละหมัดโอ้โหต่อยแรงกับเราอะอืมต่อยแรงกับเราอะยำหัวเข้าไป เหนื่อยเกิน คือเกมนี้ถ้าไม่มีอาวุธนี่คือจบเลยครับจบทุกอย่างนะคุณผู้ชมจบชีวิตนะครับผมบอกเลย โอเค เอา ไม้เบสบอลอย่างนี้ก็แจ๋วดิครับ ตรงนี้อีกอะมีอะไรอีก โอเคไม่มีอะไร เปิดลงรถเพื่อกลับแน่นอนชัวร์ โอเคเพราะฉะนั้นเราจะขึ้นไปด้านบนครับ เดี๋ยวนะ ผ้าพันแผลก็ไม่มีนี่หว่า ต้องอย่างระมัดระวังเลยแบบนี้ ข้างนอกมี โอเค เต๋วเต๋ว นี่แน่หวดขาแล้วจามเข้าไปโอ้โหเอาวะ โอเค เดี๋ยวโอ้โหตึกนี้ใหญ่ว่ะ ห้องเมื่อกี้ คือห้องที่เราพาน้องผู้หญิงไปตายใช่ไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อเป็นเออ shelter ได้ด้วยโอเค ส่องก่อนโอ้โหอยู่อื้อเลยอ่ะ มาเด เฮ้ยถ้าเราโดนย่องมันจะไม่เห็นปะ มันไม่เห็นจริงๆหรือวะเนี่ย โอ้ยศพน้องอยู่เลยอ่ะคุณผู้ชม เนี่ย เราทำอะไรเขาไม่ได้แล้วอะคือเขาตายไปแล้วครับ ผมว่านะแต่ผมว่าตัวเต็มน่าจะมีการชุบชีวิตอะผมดูแล้ว นะผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น เสียใจด้วยนะคือเราไม่ชินไง <laughs> เราไม่ชินปุ่มไงพาน้องไปตายเฉยครับ โอเคไอเราก็จะตายแล้วเหมือนกันนะเนี่ย อ้าว เวเนยมันมืดมองไม่เห็นขอดูหน้าหน่อยดิ นี่แน่นี่ ขอดูหน้าหน่อยสิ โอ้เชื่อ